ปัญหาล้อล้มยางกินในพวงมาลัยไม่คม สำหรับรถ Isuzu DMax Mu-X Colorado Trail Blazer ปี 2012-2019 นะครับสำหรับรถที่ยก 2 นิ้วนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องยางกินในพวงมาลัยไม่คมนะครับจะหมดไปเมื่อเราใส่ตัวปีกนกไอรอนแมนปฏิวัติวงการปีกนกนะครับในเมืองไทยรายแรกในเมืองไทยนะครับที่เป็นอลูมิเนียมฟอร์จหล่อขึ้นรูปไม่เป็นสนิมนะฮะช่างติดตั้งง่ายเราแยก spare part มาให้ นะครับอุปกรณ์ครบติดตั้งง่ายไม่เป็นสนิม ย้ำนะครับสำหรับ ปัญหาที่ล้อล้มยางกินในพวงมาลัยไม่คมนะครับรถที่ยก 2 นิ้วขึ้นไปสำหรับรถ Isuzu DMax Mu-X Trail Blazer Colorado ปี 2012-2019 นะครับต้องปีกนกไอรอนแมนอลูมิเนียมฟอร์จนะครับแข็งแรงไม่เป็นสนิมครับ